ด้วย เดี๋ยวไม่สบาย อุ้ย ชมบรรยากาศไปนะทุกคนเพราะว่าฝนจะมาแล้วเนี่ย แล้วนี่จะเข้าร่มแล้วท่าทาง มันจะรอดไหมเนี่ย มันมาแล้วนี่ อืม ทุกคน ฟ้าคือมืดตึ๊บมาเลยนะ เอฟ ซี โอ้โห ก็คงจะเตรียมเข้าร่มไว้แล้วใช่ไหม นี่มันฝนมาให้หนักฟาดทึบเลยนี่วิธีเห็นบ่นี่ เนี่ย นะคะ อืม อืม กำละยี่สิบเขาบอก
ไปตำทอดปลาทูตำถั่ว
อืม
ไปทอดปลาทูตำถั่วเอ้าสองกรัม
เอาตำมะละกอ
อุ้ยขอบคุณค่ะ เฟซว่าอะไรนะคะ
ถ้าไม่ซื้อมะละกอไปไว้ก็จะนี่อยู่ มะละกอให้มันหมดก่อน โอ้ยทำไมดำปืดมาแล้วเพื่อนๆไม่พ้นหรอกนะ แม่จะลูกจะ ไม่รอดจะไปรับลูกทันไหมเนี่ย
มันไม่มีนะจ๊ะ
อืม
นมไหนคะ
ไม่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 แคล้วแน่เพื่อนๆบรรยากาศตอนนี้ดำปืดมาแล้วนะ อ่า โอ้ยเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศท่ามกลางกระแสฝนก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บไฮไลท์ก่อนนะทุกคนเรายังไม่ได้ไฮไลท์เลยนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวให้ชมไฮไลท์ในตลาดสดสุรินทร์นะคะ บรรยากาศตลาดสดเมืองสุรินทร์รอบเย็นนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกทุกคนทุกท่านได้ชมกันบรรยากาศไฮไลท์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เนี่ย ฟ้าครึ้มมานะคะฝนก็จะตกแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้กับทุกคนได้ชมนะคะ อืม อยู่ร้านไก่ทอดนะคะ เสียงเพลงดังนะคะ ก็จะปิดเสียงเพลงไปด้วยนะคะเนี่ยฝั่งนี้นะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์ในรอบเย็นนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไฮไลท์ให้ชมสักห้านาทีนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะที่ส่งกำลังใจให้เรานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ไอซี อีกสองนาทีเดี๋ยวแอดมินลงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงก่อนแล้วจะขึ้นใหม่นะทุกคนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคำทุกการรับชมเลยนะคะ Thank you so much for watching ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาส่งกำลังใจให้แอดมินนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ดูบรรยากาศฝนนะคะ ทุกคนฝนก็ตั้งเขามานะคะ เก็บไฮไลท์นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ สักห้านาทีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ บรรยากาศ โอ้นะคะไฮไลท์สวยๆให้ชมกันนะคะ ขอบคุณคุณอโนไทย วิริยเชษฐ์ด้วยนะคะ แล้วก็วิถีคนเดินทางนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก love ทุกไลค์แล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ไม่ได้กล่าวนามนะคะ ที่ไม่ได้คอมเมนต์มานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ มาส่งกำลังใจให้ก็ดีใจแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขอตัว ลงไลฟ์นะคะทุกคนสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ